สวัสดีค่ะ คนชอบชีวิตอิสระทุกคน ไกด์หนูนิดจาก ไทยทราเวล ดอท กูรู ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพาคนชอบเที่ยวทั้งหลาย มารู้จักกับจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ที่มีสมญานามว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก พวกเราจะได้อิ่มเอมไปกับความสมบูรณ์ของทะเล ภูเขา ลำธารน้ำใส แมกไม้เขียวเย็นตา ได้แวะพักผ่อน เล่นน้ำ ทอดกายลงนอนบนหาดทรายอันเงียบสงบ ห่างไกลผู้คน การเที่ยวกระบี่ในเขตอำเภอเมืองของเราในวันนี้ คงจะมีความสุขไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่น่ารักคะ หากพวกเราคนไหนเคยมาเที่ยวกระบี่แล้ว แต่ยังไปไม่หมดทุกที่ ทุกความคิดของคุณ ทุกความรู้สึกของคุณ ทุกความปรารถนาของคุณ เราเติมเต็มไว้ให้ท่านแล้ว ด้วยลิงก์ข้อมูล เที่ยวกระบี่เขตอำเภอเมือง ตามลิงก์ด้านล่างของเราไปได้เลยค่ะ เราเป็นไกด์นำเที่ยว เรารู้จริง เจาะลึกจริง เพราะเราเดินทางไปยังสถานที่นั้นจริงๆ หากคุณอยากรู้เรื่องไหน อยากไปเที่ยวกระบี่ที่ใด ปรึกษาเราได้ที่นี่ ไทยทราเวล ดอท กูรู เข้ามาคุยกับเราสิคะ เมื่อพูดถึงที่เที่ยวแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั้นคือ ที่พักค่ะ เรามีสิ่งใหม่ให้ท่านได้เลือกใช้บริการ นั่นคือการจองโรงแรมที่พักในเขตอำเภอเมืองกระบี่ จองโรงแรมที่พักด้วยตัวท่านเอง เลือก option นี้ ส่วนท่านที่อยากให้เราจองให้เสร็จสรรพ เลือก option นี้ค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างของ option ที่ท่านสนใจเข้าไปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ เราจะไม่หยุดฝัน จนกว่าเราจะไปได้ทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แห่งสยามประเทศนี้ค่ะ